ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
โอเค เดี๋ยว recap EP 1 ก่อนนะคะ น้องๆทำเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม คิมบับกับ
มีคิมบับกับตอกโบกีอ่ะแต่เขาเขียนว่าม็อกบัง
ใช่ต๊อกบกกี
น่าจะเป็นคำเรียกรวม
ใช่
288
เออ
288 คนคืออะไรอ่ะ
น่าจะทำเพื่อแจกจ่ายคนอื่นด้วยมั้งที่ซื้อมาเยอะๆเขาว่าอืมอาจจะใช่น้องบอกว่าทำ288ที่เหมือนเอาให้คนอื่นกินด้วย
อ๋อ อ๋อ 288ที่
ใช่
ก็คือเหมือนทำแบบเป็นจาน 288จานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อา อืม
ก็ mission ของน้องๆก็คือการไปซื้อของโดยที่ไม่นัดแนะกันว่ามันของที่มารวมกันอ่ะมันจะสามารถทำได้ไหม
เออ เออ มันจะทำได้ไหม เออ
ซึ่งก็ถือว่าดีนะทุกคน
ครบหมดเลยอะ
ทีแรกเราก็กังวลแทนน้องๆว่าไอ้สาหร่ายแห้งอ่ะจะมีคนเอาไหมเพราะว่าตอนกล้องถ่ายอ่ะคือทุกคนบอกว่าเดี๋ยวก็มีคนซื้อ
เออ เออ อืมใช่ทั้งสองมีทั้งสองทีมเนาะที่บอกว่าเดี๋ยวก็มีคนซื้อเดี๋ยวก็มีคนซื้อ
ใช่ สรุปก็คือซื้อมาอยู่แล้ว
อืม สองทีมเลยนะซื้อมา
ใช่ แล้วก็ข้าว
ข้าวต๊อกบกกีใช่ไหมเออแป้ง
แป้งเหรอแป้งต๊อกบกกีก็ที่แรกอะทีมของจุนยูอะไปถามใช่ไหมเขาบอกว่าหมดแล้วพนักงานบอกว่าหมดแต่ว่าน้องก็ฉลาดนะน้องก็ไปวิ่งดูอย่างถ้าเป็นเราถ้าหมดอะเราก็คิดว่าหมดจริงๆเนาะถ้าพนักงานเป็นคนบอกว่าหมดอะ
ๆอืม ใช่ ใช่ เออ ใช่พนักงานเขาอาจจะไม่ชินกับอันนั้นหรือเปล่าเออโซนนั้นอืม
โซนนั้นหรือเปล่า แล้วน้องๆไปเจอก็อุ๊ยก็ได้มาเกือบจะไม่ได้อ่ะ
เออ เออ
แล้วก็อุปกรณ์วัตถุดิบก็คือครบเนาะมีอะไรมีไส้กรอกมีพวกอะไรหมูหรอหรืออะไรพวกนี้
ใช่ เออหมูสามชั้นนั่นนี่แซลมอนอะไรก็มีแต่สิ่งที่แตกต่างที่ไม่ได้เอาทำก็คือผงแกงกะหรี่อะไรสักอย่าง
หมูแฮม ชีส ใช่ที่ DOYOUNG บอกว่าเรามาทำไม
<chuckles>
<chuckles> ซื้อมาแล้วก็เลยเหมือนกำลังฉุกคิดว่า
เออ เออ
เออว่ะเรามาทำไม
เออ เออมันไม่เกี่ยวอะไรกันไงน้องนึกว่าไปทำ
ที่หอ
ไว้ทำอยู่หอเออแล้ว
แล้วก็ตอนทำกับข้าวอ่ะที่แจยอกใส่อะไรลงไปไม่รู้แล้วแจยอกบอกว่าแม่ฉันสอนมาว่าต้องทำซุปก่อน
อืม เออส เออใส่ผักใส่อะไรลงไป
แล้วทุกคนก็แบบใช่เหรอ
เออ
แล้ว HARUTO ก็บอกพี่ต้องมั่นใจ <chuckles> พี่ต้องมั่นใจ
เออใช่ แล้วน้องก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาอะไรมาใส่เพิ่มเพิ่มความมั่นใจไงน้องแจฮยอกไปเอาผักมาใส่เพิ่มอีกเออ
ทุกคนก็ช่วยกันดีเนาะ
เออใช่
แล้วก็ตอนห่อคิมบับอะเราก็ได้เห็นว่าเอ้ย skill แบบ JIHOON ก็ดูมี skill การทำอาหาร
เออ
แล้วก็มีMASHIHO
ใช่
อย่างเงี้ยการ
เออจับกระทะนั่นนี่เออ
จับกระทะเนาะ ใช่ใช่
ทรงเป็นอยู่นะทั้งสองคนน่ะเออทรงคือเออ
ตรงคือเนาะ นะคะก็นี่เป็น EP แรกที่เราได้เห็นน้องๆฉันทักน้องมาไอ้น้อง
ใช่ <chuckles> เออ <chuckles>
อาซาฮิอ่ะเป็นจองวานด้วยแหละเหมือน
เออ
ASAHI เขาหล่อขึ้นมากๆเลยอ่ะเรารู้สึกได้ในคลิปนี้เลยอ่ะ
เออ ใช่ๆ
ดูหน้าแบบหน้าอิ่มๆนิดเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรหน้าเต็มๆมีแบบเขามองด้านข้างเขานึกว่าจองวานเห็นมีแก้มนิดนึงน่ารักดีเดี๋ยวเราไปดู
เออ <chuckles>
EP 2 ต่อนะคะ
ใช่ครับผม
ดีเนาะ
อืม
EP นี้เป็นเหมือนกับ
เนาะ Recap EP 2
EP 2เป็นวันหยุดของน้องๆ TREASURE เนาะเขาก็จะมีแบบตั้งแต่ตื่นนอนเลยตื่นนอนก็เหมือนกับ
ใช่ เออ แล้ว
HARUTO เนาะตอนแรกเลยคือ HARUTO ไปปลุกจองอูกับเจยอก
แจฮยอก อืม
<chuckles> ตอนนี้ได้ช็อตตลกมากเลยอะจองอูก็แบบดื้อแบบเขาเรียกอะไรงอแง
<chuckles> เออ เออเหมือนใช่
แบบไม่อยากไป แต่จุนยูก็คือปฏิเสธตั้งแต่แรกเลยว่าไม่ฉันทำไม่ได้ฉันไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ย
อา เออ
ชวนไปออกกำลังกายกันเนาะไปปั่นจักรยานแล้วก็ไปออกกำลังกายแล้วก็มีกินรามยอนที่ร้าน
ใช่ ใช่น่าอร่อยอยู่นะ
เนาะมันเป็นเขาทำร้อนๆน่ะ
อืม
ทำไมรามยอนที่ประเทศเกาหลีมันน่ากินจังเนาะ
เออ ใช่
ของเรามันเฉยๆเนาะเรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันก็เหมือนไม่อร่อย
อืม อืม
หรือเขากินน่าอร่อยกันวะ กินแบบซูปแบบ
น่าจะใช่
<chuckles> ร้อนๆน่ะแล้วอากาศมันเย็น
เออเราต้องไปซูดดูเขากลัวเขาสำลักนะซูดซูดไม่ค่อยเชี่ยวชาญ
<chuckles> แต่บ้านเราอากาศไม่เย็นไง
อา
มันก็จะไม่ได้อรรถรสเหมือนบ้านเขาเนาะ ของเขาอากาศเย็นแล้วกินแบบร้อนๆเข้าไปมันจะอุ่นอ่ะ
อืม อา JIHOON กับฮยอนซอกก่อนเปล่ากินข้าว
เออ JIHOON กับฮายอนซอก่อนสองคนไปกินข้าวที่ร้านอาหารด้วยกันสั่งมาเยอะเลยเนาะ
อา ใช่ เยอะมาก
แล้วฉันชอบที่ JIHOON แบบเป็นคนที่เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายก่อน
เออ เออ
insert ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออน้องมีเป็นคนชอบถ่ายรูปน้องบอกอยู่ว่าน้องชอบถ่ายรูป
ใช่ๆๆๆแล้วน้องแบบ ทำ insert ไว้เกือบทุกอันเลยนะฮยอนซอกก็นั่งมองแบบ
ใช่ เออ
เหมือนกับ
เอ็นด
ชื่นชมเอ็นดูน้องเออ
ู ใช่ปลากับม้าของวง ขอพูดถึงพี่ฮยอนซอกก่อนที่ไอติมแกร่วง
เออ
กินข้าวเสร็จแล้วไปกินไอติมกันต่อนะแล้วไอติมแกร่วงอะสงสารเนาะแกได้กินไหมอะสรุปอะ
ใช่ เออเนาะน่าสงสารอยู่
เออ <chuckles> กำลังถ่ายอวดใช่ไหมว่าเออเนี่ยแบบผมเป็นรสนี้รสนี้กันร่วง
เออ ร่วงเสียงั้น
แล้วก็มีแก๊ง อ๋อแก๊งจุนยูจองวานแล้วก็แจยอกไปร้านเกม
ใช่
สามคนนี้ไปร้านเกม
ใช่ไปร้านเกมไปเล่นเกมกัน
ใช่เราก็เห็น
LOL
skill การเล่นเนาะเราก็พอทราบแล้วว่าน้องจุนยูเขาเล่นเกมเก่งใช่ไหม
ใช่กับแจฮยอกก็เล่นเก่ง
ใช่
อืม
แล้วเอ็นดูจองวาน
<chuckles> เออยองๆๆๆเออ
ยองยอง
ดูร้านเกมเขาอย่างดีมีสั่งอาหารกินอะไรกินด้วยอืม
เนาะ ดีอ่ะเออแล้วกลุ่มน้อง DOYOUNG ไปไหนนะเธอ
นั่นไปเล่นบาสตอนสุดท้าย
อ๋อตอนสุดท้ายใช่ไหมท้ายๆอืม
ท้ายๆใช่ อืม แล้วก็มี ก่อนเล่นบาสเอ๊ยอันนั้นหลังจากเขาซ้อมเต้นกันเปล่าค่อยไปเล่นบาส
ใช่ใช่เขาไปซ้อม Going Crazy กันแล้วก็มีกินไก่กินอะไรกันที่ห้องซ้อมอ่ะ
อา เออ ใช่ เยดำมาสอน
ใช่
สอนจองอูให้กินไก่
เยดำเป็นคนที่กินไก่ได้แบบโหน่ากินแล้วก็กินแบบว่ากินคุ้มอ่ะคือกินแบบทุกเม็ดอ่ะ
ใช่ อืม ใช่ YOSHI ก็ชอบกินไก่เหมือนกันนะน้องแบบอู้อร่อยอะไรเงี้ยใช
เออ ฟินเนาะน้องโยชิก็ฟิน
่ แล้วก็นักเรียนที่ดีของก็อตเยดำก็คือ DOYOUNG เออนี่นักเรียนที่ดีเออ
โดยองโดยองเรียนรู้ ไว
จองอู <chuckles> อย่างงี้
จองอูจะชอบมากโดนพี่ๆแบบว่าแบบชอบแบบว่าชอบแกล้งอ่ะเออ
ใช่ เออ
เขาเป็นคนน่าแกล้งเนาะน่ารัก
น้องก็มีมีมเยอะเนาะ
มีเยอะ
จองอูตั้งแต่ปั่นจักรยานแล้วไม่มีเบรก <chuckles> ปั่นได้อย่างเดียว <chuckles> เออ
เออ
เยอะมากเลยแต่ละอัน
เฮ้ยแต่เรารู้สึกว่าน้องโตขึ้นมากเลยนะตอนที่เหมือนตอนที่กล้องใกล้ๆตอนที่น้องเอากล้องมาใกล้ๆตัวเองอะ
ใช่ๆ ๆ อืมทาเหงื่อน้องอะ อืม
เฮ้ยน้องดูเป็นหนุ่มมากอะเนาะดูดีขึ้นมากๆเลยดูเป็นแบบดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอืม
ใช่ๆอืม อา แล้วก็
ASAHI
ASAHI
ASAHI ก็วาดรูปเนาะ
เออ
โอ้เขาถนัดอยู่แล้วเป็นเรื่องที่เขาแบบว่าโอ้โฮทำได้อย่างดีเลยอะการวาดรูปอะ
ใช่ ใช่แนวพวกกราฟฟิตีอะไรเนี่ย โอ้ สุดจัดเลย
เขาก็รู้สึกเหมือนกันว่า ASAHI อะเปลี่ยนไป
อืม
หมายถึงว่าแบบหน้าตาน้องรูปลักษณ์น้องอะเหมือนน้องเป็นหนุ่มขึ้นแล้วน้องหล่อขึ้นน่ะแล้ว
ใช่ แล้วยิ่งตอนที่เขาได้ทำ
แต่งเพลง
แต่งเพลงอะไรของเขา รู้สึกว่าเสน่ห์เขาแบบ เออ
ดีอะ
ใช่
เหมือนเป็นผู้ชายพูดน้อยๆแบบไม่พูดเยอะเป็นคนนิ่งๆพูดเบาๆพูดช้าๆแต่มีเสน่ห์อะ
อืม ใช่ นี่คือ 97% ที่น้องเป็นอยู่ ที่น้องเป็นคนเก็บตัว
ใช่
แต่มีเสน่ห์มากเลยนะ
ใช่แต่มีเสน่ห์มากมันน่าค้นหายังไงไม่รู้อะ
เออ ใช่
ใช่
แล้วก็มีไปเล่น เล่นบาสเนาะ ก็บอลเนาะเออ
เออน้อง MASHIHO ใช่ไหมที่ว่าชูตบาสเก่งๆอะ
อา ใช่ ๆ เล่นเก่งนะเล่นเก่ง
เออเล่นเก่งเล่นเก่ง
เยดำก็เตะบอลเก่งนะ เห็นเตะเข้าตั้งหลายลูกเนาะ
อืมๆ
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ดูหนังผีเปล่า?
<chuckles> ใช่จบด้วยดูหนังผีที่เรารู้เลยว่าคนขี้กลัวสุดอะคือพี่ฮยอนซอกนะกับจีฮุน
<chuckles> เออ กับ JIHOON เออ
ป๊ากับม้าของวง <giggles>
แต่คนที่นิ่งสุดอะ
จุนยู
เป็น JUNKYU เนาะ เออ
ใช่ที่เหลือก็มีความกลัวบ้างกลางๆกลางๆ HARUTO จองอูแล้วก็อีกคนหนึ่งใครแจยอกเหรอ
อืม นิด นิดหน่อย ๆอืม แจฮยอก
เออก็กลางๆก็มีกลัวแต่ว่าก็ดูได้แต่คนที่แบบเสียอาการสุดคือฮยอนซอกนะ
อืม ใช่ <chuckles>
คือแบบสั่นเลยอะ <chuckles>
ก็แบบ ปิดตาอะไรหมดเลยอะ มีหมอนมีอะไรเต็มหมดเลยอะ
ใช่
แต่ JIHOON นี่ก็คล้าย ๆ กัน แต่น้องจะไม่ปิดไง น้องจะดู
ใช่ๆ
แต่ ฮยอนซอกนี่ก็คืออีกขั้นหนึ่งไปเลยอะ ปิด มีผ้าปิดตา ด้วย <chuckles> แทบจะไม่เห็นตา
หมอน
เออ
หมอนเมฆของเขา
เออ
โอเคสำหรับ EP 2เนาะสนุกมากเลยจบ
ใช่
วันนี้ก็เป็นเหมือนกับน้องๆเขาไปเที่ยวกันเนาะแบ่งเป็นสองไกด์สองทีม
พา เออพาเด็กญี่ปุ่นไปเที่ยวอืม
เอ อทีมหนึ่งก็จะพาน้อง HARUTO ไปเนาะก็จะมีใครบ้างนะ
ใช่ JIHOON
อืม
แจฮยอก แล้วก็มี JUNKYU อา
จุนยู ใช่แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็จะพาน้อง MASHIHO ไปเที่ยวเนาะ
ใช่ มีเยดาม จองวาน จองอู อา
แล้วก็เออครบแล้ว4 คนอ่ะก็เหมือนกับน้องกลุ่มของน้อง
มาชิโฮะอืม
HARUTO เนี่ยเขาก็ไปหลายๆที่เหมือนกันนะเขาก็จะมีขึ้นรถไฟใช่ไหม
อา ใช่ ใช่ขึ้นรถไฟ
รถไฟฟ้าใต้ดินน่ะ
อืม แล้วก็มีโมเมนต์ที่เรา
เออ
ชอบเนาะน้อง HARUTO อยากกินของหวานหรือขนม
อ่า ใช่อยากกินขนม
เออ
ค่ะน้องน้องเดินผ่านร้านขนมปังแล้วน้องอยากลองแล้วพอเข้าไปแล้วทุกคนตกใจกับราคามาก
เออ ราคาที่มันค่อนข้างที่จะสูงเนาะ
ใช่ๆแต่ว่า JIHOON ก็พูดว่าไม่เป็นไรเราอาจจะไม่ได้มาอีกก็ได้ที่นี่ก็กินไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยชอบอะ
เออ อืม ใช่ ใช่น้องบอกว่าเหมือนกับขอแค่มีความสุขก็พอประมาณนี้แหละ
ใช่ๆ
พอดีเราก็นั่งกิน จังหวะที่เขานั่งกินกัน โอ้ รู้สึกถึงความอบอุ่นเนาะเออ
เนาะ อร่อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบฟินอะ
เออใช่แบบ เออ ฟิน คุ้มเงินน่ะ
ใช่คุ้มกับเงิน
อืมใช่
แล้วก็มีการไปกิน กินหลายอย่างอยู่นะวันเนี้ยไปกินเราหิวด้วยเยอะเลยอะ
<chuckles> เยอะมาก เออ
แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็เหมือนกับพา MASHIHO
เนาะ
ไป
ไปที่ไหนสักแห่งนี่แหละ
เดินเดินขึ้นไปที่ไหน ที่น้องจองอูวิ่งเหรอ
<chuckles> เออ
จองอูวิ่งตลอดแบบพูดตลอดเลยอะน้อง alert แบบพลังงานเยอะมากแล้วก็เขาชอบน้องจองวานอ่ะน้องแบบน้องจะชอบมีเสียงสองอ่ะเอ๊ะอะยองเออ
ใช่ เออจองอู เออ อาคุยกับพี่ MASHIHO MASHIHO เออ
เออคุยกับมาชิโฮก็มาชิโฮอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาเรียกพี่ก็ย่องย่องย่อง <chuckles>
เออ เออ
เหมือน feel ประมาณว่าพี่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 แบบเป็นคนใช้คำติดปากเวลาเรียกพี่แบบเรียกคำ
เออ ใช่ แต่จองอูเรียกว่าไง ยอง <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวจองอูเรียกย่อง <chuckles> แล้วตอนนั้นไงตอนที่เรียกจองอูมากินขนมไงว่าจองอูว่าจองวานเอ้ยไม่ใช่จองอูยองเรียกจองอูยองแล้วก็จองวานอะไรนะน้องเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกจองวานว่าอะไรสักอย่างเหมือนเรียกพี่กับน้องสลับกันอ่ะ
อืม อา อา
แล้วก็มาป้อนกันข้างล่างอ่ะน่ารักอ่ะ
ใช่ น่ารักดี
ด้วยความที่เขาเป็นกลุ่มที่อายุแบบมีเด็กอยู่ในกลุ่มอ่ะมันก็เลยมีความน่ารักเข้าใจว่า
อา ใช่ๆอา
มันไม่ใช่ผู้ใหญ่มาอยู่ด้วยกัน มันคละกันไปอ่ะทั้งคนที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งคนที่เป็นเด็กอ่ะมันเลยกลมกล่อมเนาะอยู่ด้วยกันแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าพี่ๆที่เป็นคนโตพอมาอยู่กับเด็กเขาก็จะมีสีสันเนาะเขาจะมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบน่ารักในวงอ่ะ
ใช่ อา ใช่
ขี้อ้อนมากเลยนะจองวานกับจองอูอ่ะชอบอ้อนพี่ๆมากๆเลยสองคนเนี้ย
ใช่ๆ ๆเออ แล้วจองอูเป็นเด็กที่แบบชอบใช้พลังเนาะ
ใช่
อืม
เป็นเด็กๆแบบ
พลังเยอะ
เออเป็นตัวที่แบบว่าสร้างสีสันให้วงจริงๆนะ
ใช่
ส่วนจองวานก็เป็นคนที่
ติดพี่เนาะ
ติดพี่เป็นคนขี้อ้อน
ใช่ อ้อนพี
ชอบอ้อนชอบพูดแบบเสียงสองกับพี่ๆเป็นแต่พี่ๆเอ็นดูอ่ะ
อ้อนนั่นอ้อนนี่เออ เออ เห็นตอนที่อยู่ในรถไฟไหมล่ะ ที่เยดำ
อืม
แล้วก็ MASHIHO แล้วก็จองวาน
อืมอืม
จังหวะ รถไฟที่เบรกเลยนะ เขาตัวติดกันเออ
เอ อกอดพี่ตลอด
ใช่ อืม
น่ารักน่ารักเนาะก็เป็นอีก moment ที่อุ้ยเป็นวาไรตี้ที่ดีเนาะเหมือนกับ
เนาะดูแล้วเราเหมือนเรามีความสุข เราอินไปด้วยตลอดเลย
เหมือนเราได้ไปกับน้องอ่ะ
ใช่ เราต้องไปเอาพวงกุญแจนั้นแล้วล่ะ
อ๋อที่น้องบอก
ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมเออ
ที่น้องบอกว่าถ้าใครมาเห็นแล้วก็ถ่ายรูปไปอย่างเงี้ยเพจของเราก็จะมี
อุ๊ยถ้าเราได้ไปเราได้ถ่ายรูปนี่ก็ คอมพลีต อยู่นะ เนาะ
เขาว่าน่าจะมีแหละหมายถึงว่า
ใช่ ไม่น่าจะมีคนไปเอาหรอก
ทือเมย์อ่ะ หมายถึงว่าทือเมย์น่าจะมีคนที่ไปตามรอยแต่สถานที่แต่ละที่ที่น้องๆไปกันอ่ะไม่ว่าจะเป็นร้านขนมปังอันนั้นหรือว่า
อา ใช่ อืมร้าน Tonkatsu อะไรก็กินอืม
เออที่น้องๆไปกินกันหลายๆร้านน่าจะมีคนไปตามรอยนะร้านที่น้องบอกอร่อยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีคนไป
เออ อืม แล้วก็มีร้านอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวสับอะไรสักอย่าง
ก๋วยเตี๋ยวสับเออ
<chuckles> กันนี้ก็
แปลกเนาะเออเราไม่เคยได้ยินอืม
แปลก เออแปลกดี เออ
มีหลายร้านมีหลายร้าน
อือ ใช
น่าตามมากมากมากๆเลยอะ
่ อืม
ถ้าใครอยู่เกาหลีก็คือแบบตามกระจายเลยอะใครที่แบบคนไทยอยู่เกาหลีอะเออตามแบบอื้อหือตามรอย
เออ เออ เนาะ เป็น เขาว่าเป็นวาไรตีที่สนุกมากเลย ไม่มีจำเจเลยอะ
เนาะ
ไป เออ
จะเขาก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
เนาะ รู้สึกมีแบบแปลกใหม่ทุกตอนเลยอะ
อืม ใช่ทำให้เราดูเพลินอะมันไม่น่าเบื่อ
เออ ใช่ๆๆ
แล้วมันเหมือนเราอินเข้าเราอยู่ในนั้นเหมือนเราไปอยู่ในนั้นกับเขาอะเหมือนเราได้ไปกับเขาอืม
เออ โอ้โฮ สุดยอดครับ
น่ารัก มิตรภาพ เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะวาไรตี้แห่งปีอะวาไรตี้ที่ดีอีกอันนึงเลยที่เรายกให้อะ
ใช่สมควรแก่การเสียเวลาชีวิตเรามาก
โอ้
ใช่
สมควรดี
ก็คือเรามอบเลย สมควรที่สุด
มอบให้มอบให้
ใช่
โอเคเดี๋ยวประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ TREASURE Map
เนาะ
EP 1-3 เราดูยาวต่อเลยนะคะยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราเหมือนเดิมนะคะในคอนเทนต์ทุกๆคอนเทนต์ของน้องๆ TREASURE เลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
1 2 3 ใช่ กดซับ กดกระดิ่งนะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนเราเพิ่มเติม สามารถกดสมัครสมาชิก
ค่ะ
แล้วก็กด Super Thanks ได้ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะเจอกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
<chuckles> ถือผิดกระบวนการนะเนี่ย โอ้โฮ